สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision ลาว สั่งเตรียมพร้อม เปิดรถไฟเต็มรูปแบบ ครับมีรายงานข่าวว่ารัฐบาลลาวกำลังสั่งเตรียมการเปิดทางรถไฟจีนลาวอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำเดือนตุลาที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้เสร็จสิ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีลาวครับ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีท่านพันคำวิภาวันเป็นประธาน ได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เร่งดำเนินการเพื่อบรรลุแผนดึงดูดการลงทุน ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกตามแนวทางรถไฟลาวจีน ซึ่งมีกำหนดเปิดใช้งานวันที่ 2 นี้แน่นอนแล้วนะครับ นอกจากนั้นครับที่ประชุมได้เรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมก่อสร้างทางด่วนและซ่อมแซมถนนที่เสียหาย พร้อมสั่งปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผ่านการอำนวยความสะดวกในขั้นตอนระบบราชการและขจัดอุปสรรคการดำเนินธุรกิจ ทั้งนี้ครับรถไฟหัวกระสุนมาตรฐานจีน หรือรถรางไฟฟ้า EMU สำหรับทางรถไฟลาวจีน เดินทางถึงสถานีเวียงจันทร์ของทางรถไฟลาวจีน ที่ก่อสร้างใหม่ณนครหลวงเวียงจันทร์ของลาวเมื่อวันที่ 16 ตุลาที่ผ่านมาแล้วครับ โดยทางรถไฟลาวจีน เป็นโครงการเชื่อมต่อระหว่างแผนริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทางหรือ BRI ที่นำเสนอโดยจีนและยุทธศาสตร์ของลาว ที่มุ่งมั่นในการที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง จากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อทางบก การก่อสร้างทางรถไฟโดยสารและรถขนส่งสินค้าที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ได้ประยุกต์ใช้มาตรฐานการบริหารจัดการ และเทคนิคของจีนอย่างเต็มรูปแบบ โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนธันวาปี 2016 และมีกำหนดเสร็จพร้อมเปิดบริการในเดือนธันวาคมปี 2021 นี้
ชม LT Vision
แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด